ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ อ่ะมินมินน้อยพูดอะไรนะเมื่อกี้ ให้แม่คำใสทำอะไรนะลูก ให้แม่คำใสเปิดอะไรคะ โอ้ย <laughs> ให้แม่คำใสเปิดร้านบ่ลูก ไหนเปิดร้านยัง
กำลังจะเปิดค่ะกำลังจะเปิดหา
อ่าแม่คำใสเปิดร้านนะคะ อ่ะเพิ่งมาจากวัด อ่าแม่คำใสไปวัดมา
ดาวเรืองอยู่สามแยกแล้ว
อ้าวทำหาดาวเรืองอีกแล้ว โอ
ดาวเรือง้ก็คิดถึงอ่ะ
อ่ามันเนี่ยเอื้อนมันมาลักเกิ้ดบ่
โอ <laughs> เออ เอิญเอิญเพิ่นมาลักเกิบบ่
เกิดมันหายได้ลูก
ถึงดาวเรืองเหรอ
หายไปเลยหนึ่งคู่แม่
เออ
หามาเจอแล้วจ้ากจะขาบไปสิเลย
จ้าเอ๋มันคือมาเฝ้าเร็วแท้บัดนี้ฮะ
<laughs>
ฮะ
เอ๊ะวันรู้สึกเขาติดแม่สองวันแล้วเนี่ย
อืม
อืม
ไม่รู้เป็นแล้วแม่คำสายจะไปพูนไปอันนั้นหน่อย
อืม ไปไหนสิ
เอาไปปล่อยนี่ไข่มันสงสารมันมีลูกเต็มท้องเลย้นี่นี่นี่
โอ แม่คำใสจับมาได้อะไร
เนี่ย
โอ้เอาไปปล่อย
บูน้อย
เอาไปปล่อยมินน้อยถือไปปล่อยแล้วลูก
อันนี้ตัวหนึ่งตากแดดอยู่หั่น
ไป ใส่ถือตะกร้าไปลูกไป
ไหน
อันนี้
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอามา
อืม
ไปปล่อย
นี่ฉันเอาก็
ไหนไหนไหน
ก่อน
เช็ดเลยนะ
เออ
โอ้นี่ไงปูโอ้ยเจอปูแล้วเจอปูแล้วโอ้ปูหนึ่งตัวนี่ไงนี่ไง
มัน อุ
นี่ไง
้
นี่ไงปูหนึ่งตัวนี่ไป
ยไม่ใช่มัน ใส่น้ำมันก็ดุกดิกไม่ได้นี่นี่
อืม ไปไปเอาไปปล่อยเอาไปปล่อย
เพราะว่าฝนตกมันที่ออกมาจากหู
เออนั่นแหละโอ้ยนั่น
ปูน่ะ
ให้มันลอยในน้ำก่อน ให้มันลอยในน้ำก่อน เออ เพราะว่ามันร้อน มันร้อน เนี่ยอย่าไปจับมันลูก
โอ้ห่อนอีก
โอ้ไม่กลัวเลยเนาะ
เด้อ
โอ้ โอ้ <laughs> ไปก่อยที่ตลุงช้างปล่อยกบนั่นน่ะ
อืม
มันมันอันตื้นแถวนี้นะเดี๋ยวจะเอาไปวังใหญ่นู่น
เออ อืม เอาไปวางใหญ่บ่
เออแม่จะเอาไปวังใหญ่
เออ
ไม่ไม่ใส่ดีกว่าถ้าจะ
อืมอืม
เลย
เออเอออ่ะเขาอยากใส่เขาอยากใส่ ให้น้ำอยู่เอ้ย
อันนี้มันมันไปสวรรค์แล้วลูก
อืมอะไรนะ
มันไม่กัดหรอกลูกมันไม่กัดหรอก
อืม อืม อ่ะแอดมุนแอดมินลูกแม่เรียกอะไร ไปไปโอ้โหโอ้ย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 ไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว แม่เห็น
สวัสดี
แม่เอาอะไรมา
สวัสดีค่ะคุณแม่ก่อน
นี่วะ ของเรานี่วะ ไป
เริ่มหน้า
ไป
โดน
แอดมิน
โดนแกล้งเลย
ของเรานี่วะ
โดนแกล้ง
แอดมิน
ของลุงไม่ใช่ของเรา
โดนแกล้ง
ขอบคุณค่ายัง เอฟ ซี ส่งมาให้
อืม
ขอบคุณค่ะแม่
โอ้ยไม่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 ใช่เพื่อนเปรี้ยวแล้วบ่
โอ้ เอฟ ซีส่งขนมมาให้
อะไม่ใช่เพื่อนเปรี้ยวแล้วบ่เป็นแม่เปรี้ยวแล้วบ่เป็นแม่เปรี้ยวโอ้ยมันมันกินไม่กินข้าวเพราะท้องมันใหญ่นี่หว่า
อืม อืม <laughs> เออ
โอ้
เอ๊ย ติดแม่คำใสแล้วงานนี้ <chuckles>
นะมันจะมากิน
อะไรลูกนี้โอ้กิน
ได้จักมือเด้
เออ
ให้มันเยอะๆเด้อ
โอ้ยก็ติดแม่คำใสแล้ว
ว่าได้จักมือเด้
อืม
หัว
เมื่อกี้ไม่เห็น
เออๆเออ
โอ้ดีดี
<chuckles>
โอ้ถือเลยอ้าวถือโชว์กล้องเลยของแอด
บ่
จ้ะ
มินน้อยนะคะ
โอ
ผู้ใหญ่ใจดีซื้อมาให้
้ ผู้ใหญ่ใจดีซื้อมาให้มินน้อย
อันนี้สีสตรอเบอรี่
อืม
อืม
เออ
เขียว
เอ๊
สีเขียวเหนียวซับ
ยถูกต้องค่ะ
ไม่ใส่ไปกันเถอะ
โอ้
ไปกันเถอะอ้าว
ไปไหน โอ้
เฮ้ย
งานนี้
ยไปไหนงานนี้
อ้าวติดแม่คำใส สอง วันแล้วพี่น้องเอ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
น้อย
ติดอีเบะแล้ว
ติดอีเบ๊ะแล้วนี่
เออเดี๋ยวเก็บไว้ให้เด้อนี่ตรงนี้เด้อ
อืม เออ
แกะโอ้โหจะกิน
อ๋อ อ๋อ จะกินแล้ว จะกินแล้วอืม
อืม แกะเป็นบ่นี่เนาะ
เอ๊ที่นี่ก็มีตัวเลือกเยอะไงแอดมินน้อยก็มีตัวเลือกเยอะนะคะ
แกะแบบไหนเด้ไม่เคยกิน
เขาจะอยู่กับใครก็ได้นะคะ
แบบนี้เหรอ
แล้ว
อยู่ได้ทุกคน
โอ้ไม่เหงาก็เพราะนี่แหละ
<chuckles> อืม นะ
โอ้ยแกะก็แกะไม่เป็นเนาะคนแก่นี่โอ้ย
อืม
กินได้สบายเดี๋ยวกวาดบ้านก่อนเด้อ
อืม
ลูกน้อง
เน้นแบ่งปะปุ๊
เออ
ได้
อ้าว
อ้าว อ้าว ปะปุ๊ก็มีเยลลี่เหมือนกันนะ
อ้าว อ้าวปุ๊
อะไรก็ป้าปุ๊เด้อ
ปะปุ๊ไม่ได้กินแล้วทีนี้
โอ้โฮ
อะไรนะ
ฮะ
ก็มีลินลี่สีเขียว
โอ้ยอยากกินเด้
แล้วป้าแอนไม่แบ่งเหรอ ป้าแอนเคย เคยให้มินน้อยกินที่ตู้เย็นไหม?
ได้ไงเท่เด
โอ้ได
เอ้อ
ป้าแอนนี้ได้นะ
ไอ้ไอ้ ไอ้ ป้าแอนใช่ไหม?
ชิมหน่อย
ไม่ได้
ขอชิม
ขอบคุณค่ะ เย้ <chuckles> นะโอ้ให้ป้าแอนด้วย <chuckles>
เอาเหรอของเราก็มีเหมือนกันในตู้เย็น กินหน่อย
โอ๊ยอยู่เป็น
เดี๋ยวแป๊บนึง
อยู่เป็น <chuckles> อยู่เป็น
โอ้โห ฮะปุ๊
เฮ้ยอยู่เป็น <chuckles> อยู่เป็น
ไม่ได้
ปุ๊เอาปุ๊สีเขียวก็ได้
<chuckles>
แบ่งกับป้าแอนได้ไหม
โอ้ยร้องไห้แล้วร้องไห้แล้ว
เออป้าปูร้องไห้แล้วอ่ะ
บ่
ขอกิน
เอ๊ย
เนี่ยเบิร์ดอะบอ
เขารู้ว่าใครมีขนมเยอะเออ
ของคอยบ่มีเหรอ ของคอยขอห่อใหญ่ได้บอ
<chuckles>
เอาของแอดมินนั่นน่ะเนาะ
ของคอยขอห่อใหญ่ซะ
เออ <chuckles>
เดี๋ยวจะไปซื้อเป็นถังมาให้
โอ้คำไม่เปรี้ยวคำไม่เปรี้ยวเฮ้ยไปเอาดีกว่าไปเอาดีกว่าเฮ้ยไปเอาดีกว่า
ป้าปุ๊ วิ่งวิ่งเลยป้าปุ๊วิ่งเลย
เฮ้ยไปเอาไปเอา
วิ่งวิ่ง
เฮ้ย ๆไปเฮ้ยไป
ไปเอาเร็วไปเอา
ๆ ๆ ๆๆโอ้โฮโอ้โอ้
แอดมินไปวิ่งไป เอาไว้แม่
ไม่ อันนั้นคือเขาไม่ชอบ เขาจะนั่งนิ่ง เออเขาเอาอันนี้เขาไม่ชอบอันนั้นเขาไม่ชอบ
เออ อันนี้ดีกว่าโอ้
เขารู้
ของเด็กน้อย
เด็กน้อยให้มันเป็นเด็ก
อืม
อ๋อ อันนั้นเด็กโต อันนี้เด็กน้อย
แอนเนี่ยนี่นี่ของหนู
อันนี้เด็กโตมันว่า
โอ้ยอันนี้ อันนี้มีหลายรสนี่นี่นี่
โอ๊ยเฮ้ย ๆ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 
เฮ้ยกินอันนี้ดีกว่าฮะ
นี่
นี่ไงของปะปูอร่อยกว่าผลแล้ว
คงรู้อะไรกว่า
ไหนมาแบ่งชิม
อืมเอา เอา
อ้าว
เอ๊ อยู่เป็น อยู่เป็น
อ้าว อย่ากินนี่
มีการมี
โอ๊ย
แรก เอาอันนี้ล่ะ แล้วแบ่งอะไรอีก
เขียวป้าปุ๊
โอ้สีเขียวปะโป้บ่
เอ้ยเอาแล้วพี่น้อง
ให้เอาไหนไหนบอกให้ป้าแอน
อันนี้ของป้าแอนตัว มินน้อยให้ป้าแอนแล้วเมื่อกี้
เอา เอาแบ
ใช่
อ้าว
เอาแล้ว
เอาคืนแล้ว
เอาให้ป๊า
คืนแล้วพี่น้องไม่ใช
อันนี้ละ
่
อันนี้ก็ให้ป๊าปูบอก
ให้กี่วินะ
เออขอบคุณค่ะของมินน้อยจัง
โอ้ยเจอของใหม่ลืมของเก่าแล้ว
ให้กี่วิเมื่อกี้
สามวิ
กี่นาที
เก่งจังเลยกิน
เปลี่ยน
แอน
กินแล้วยังหมูปิ้ง
คนแล้วนะคะ
ให้เจ้ากี่นาทีเราคืน
กินหมูปิ้งหรือยัง
สามวิ
โอ้ยแอนน้อย
ฮะ กินข้าวกับหมูปิ้งหรือยัง
โอ้ในตู้เย็นมีไอศครีมอยู่นี่ปุ๊ปุ๊ในตู้เย็นมีไอศครีมไปไปที่บ้านแอนไป
ไปกินไอศครีม
ไป ไปเออเออไปไปกินไอศครีมกับเราไป
แล้วก็แล้วก็เปิดเพลงอะไรนะ
เปิดเปิดเพลงส่งยังแบดแบดยังบอยอืมเอ๊ะอันไหนของแอนอันไหนของแอนล่ะอันไหนของแอน
แบดเจนอังบอย งง
งงงง
ว้า อันนี้ว่ะ
อืม
โอ้ยจะไปเต้นเลยลูก
จะไปส่งยังแบดจะไปด้วยกันบ่
ไป เอาไป ไป
ไปด้วยกันเหรอ
จะไปด้วยกันใช่ไหมโอ้
มินมินนะลูกอ่ะโอ้ยอ่ะให้มินหมดเลยลูกขอบคุณนะคะ
เอาเอา เอาไปเอาไปกิน ขอบคุณนะคะ อันนี้ล่ะ เอาให้แม่เนาะ
โอ้มินน่ารักนะเอฟ
โอเค
ซี แบ่งปันด้วยนะแต่ว่าต้องบอกอยู่ด้วย ฮะอ่ะนะคะก็มาต่อที่งานลุงช่างนะคะ
เยอะเหรอ
การไม่ตี เอาเนี่ยการไม่ตี
ยูซิเดรุ แม่นอยู่ร้านกาแฟบ่
อยู่ใน ลิ้นชักของร้านอันนี้ เครื่องช็อปนี่
เหรอ
ที่เขาเก็บไปหลายๆกันนี่
โอเค
ที่ช็อปเขาหน่อยนี่อยู่ในลิ้นชักนี่
เดี๋ยวจะไปเอา สองนาที
นะมันจะได้ขึ้นมันจะได้ขึ้น เพราะว่า
เอารถไปไหม
เริ่มทางเริ่มงานนะคะทุกคน เติมพลังแล้วก็ทำงานต่อนะคะ
อ่ะตอนนี้ก็เริ่มงานแล้วนะคะ
หลังจากที่ไม่ได้ทำนะหลายวันแล้ว เป็นอาทิตย์แล้ว เนื่องจากอากาศร้อนจัด
อืม เดี๋ยวก็ฝน
ตอนนี้ก็มาต่อเติมห้องน้องโอมแล้วนะคะจากการที่ไม่ได้ทำหลายวันเนาะนะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีค่ะ